เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว Free Fire ทุกคนครับอยู่กับผมพาต้าครับวันนี้ก็จะมาสอนตอบคำถามนะครับเพื่อรับรางวัลนะครับเป็น skin ลูกซองยาวนะครับแบบถาวรนะครับรับได้ทุกคนแบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนครับก็นะครับคำถามก็จะเป็นคำถามจากการแข่งขัน Free Fire Pro League ซีซั่น3นั่นเองนะครับผมก็นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าจะเป็น skin ปืนลูกซอง ยาวตัวไหนนั่นเองนะครับกดเข้ามาครับนี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นตัวไหนเนาะโอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวหาก่อนนะครับ มันยังไม่ขึ้นเนาะนี่ครับจะเป็น skin ปืนของตัวนี้ครับนี่เลยนี่ครับก็จะเพิ่ม damage 1นะครับลดอัตราการยิงแล้วก็เพิ่มระยะ2นั่นเองนะครับที่เราจะได้รับแบบถาวรนะครับทุกคนยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมก่อนที่จะไปดูวิธีการรับนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนครับก็ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับ กดเข้ามาที่กิจกรรมนะครับแล้วกดเข้าไปที่ประกาศนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาครับนี่ครับ e-sport quest นะครับนี่ครับกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนลงมาครับนี่ครับจะอยู่ตรงนี้ครับกดเข้าไปเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับนี่กดตรงกลางเลยนะครับ quiz นะครับกดเข้าไปเลยนะครับพอกดเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะเหมือนกับคำถามในซีซั่นก่อนๆเนาะก็จะเป็นคำถามแบบจากการแข่งขันของ Free Fire อะไรประมาณนี้นะครับผมก็รางวัลตอนนั้นก็จะเป็นชุดคาราเต้นะครับผมที่ผมจำได้เนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็ซีซั่นนี้ครับก็คือซีซั่นล่าสุดนะครับแจกเป็น skin ลูกซองยาวแบบฟรีๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีชุดคาร์บอยด้วยนะครับแล้วก็จะมีกระเป๋าด้วยนะครับก็ถือว่าของรางวัลในซีซั่นนี้นะครับก็ดีกว่าซีซั่นเดิมนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับเรามาดูคำถามข้อแรกกันเลยนะครับเขาถามว่าจากการแข่งขันนะครับวันที่1นะครับทีมใดคว้า Booyah ไปได้ถึง2รอบนะครับ ตอบตามผมเลยนะครับก็คือ POPS Bacon Time นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับถ้าใครแบบดูไม่ทันเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะครับโอเคครับนี่ครับตอบถูกไปแล้วนะครับ1ข้อครับมาดูข้อที่2ครับจากการแข่งขันวันที่2ทีม KOG คว้า Booyah ไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับขอถามแบบนี้นะครับตอบตามผมเลยครับก็คือ2 Booyah ครับกดครับ2 Booyah นะครับนี่เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะไม่มีคำถามมาให้เราถามอีกเนาะก็ต้องรอในสัปดาห์หน้านะครับรอให้เขาแข่งขันกันจบแล้วก็จะมีคำถามมาให้เราตอบแล้วก็เก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับเก็บให้ครบ14คะแนนนะครับเราก็จะแลกได้นะครับก็คือถ้าเราเก็บครบ14คะแนนนะครับเราได้ เป็น skin ลูกซองได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับหรือถ้าใครนะครับผมมี skin ลูกซองแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่มีชุดคาร์บอยเนาะก็แลกได้เลยนะครับเพียง10คะแนนเท่านั้นนะครับก็สามารถแลกได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่มี skin ลูกซองนะครับก็ 14 แต้มนะครับผมประมาณนี้นะครับแต่ว่า 2 แต้มเราได้รับเลยนะครับนี่ได้รับเป็น กล่องสุ่ม skin ปืนมาก่อนเลยครับนี่ครับกล่องสุ่ม skin ปืนมันมัมมี่เนาะประมาณนี้นะครับผม นะครับถ้าใครอยากตอบถูกแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำทุกสัปดาห์เลยนะครับทุกคนครับ โอเคครับวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมก็เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าหรือสัปดาห์หน้าเนาะอาจจะ ลงแค่อาทิตย์ละสัปดาห์นะครับโอ้ยไม่ใช่ <laughs> อาจจะลงแค่1คลิปต่อสัปดาห์นะครับผมถ้าพูดผิดพูดอะไรก็ขอให้ทุกคนด้วยนะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ